สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับพี่รีวิวเสื้อบอลนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเสื้อบอลทีม ยักษ์ใหญ่จากลีกเอิงนะครับ นั่นก็คือปารีสแซงต์แฌร์แม็งนะครับ เป็นตัว away นะครับ ประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม นะครับ ของปีนี้เลยนะครับผม เมสซี่ใส่ไปแล้วนะครับ ประเดิมตีลังกายิงเลยนะครับ ชุดนี้ สุดยอดจริงๆ ครับผมก็ เสื้อตัวนี้นะครับ เหมือนผมได้ ศึกษาข้อมูลมาก็จะประมาณว่า inspiration เนี่ยมาจาก เขาเสื้อตัวนี้มันเฉลิมฉลองให้กับสนามปาร์คเดอะแพงของเขานะครับ ห้าสิบ ปีอะไรของเขานะครับ แล้วก็ได้ inspiration เอ็ก Air Jordan นะครับ ก็ประมาณมาจากทีม chicago bulls ครับ ตามสไตล์ของปารีสนะครับ เรามาเริ่ม ดูเนื้อผ้าดูอะไรใกล้ๆกันดีกว่านะครับ ก็นี่นะครับก็ตาสัญลักษณ์ปารีสเนาะ ตาสโมสรเขาก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเกรด player นะครับ ไม่ใช่เกรดแฟนบอลเนาะ ถ้าเป็นเกรดแฟนบอลก็อย่างที่รีวิวไปนะครับ ก็มันจะ เย็บลงไปนะครับ แต่นี่จะเป็นการใช้แบบรีดทับลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับ ทุกคนคงเห็นเนาะ สวยเลยนะครับ ใช้ได้เบาบาง ก็ jordan ก็ตาสัญลักษณ์ jordan ก็เหมือนกันนะครับ ก็รีดทับลงไปเหมือนกัน นี่ครับ รูเยอะมาก รูระบายอากาศมีกระดุมด้วยนะครับเนี่ย เสื้อเวปีนี้ มีกระดุม ถอดได้ด้วยนะ ใส่ให้ด้วย ประมาณนี้นะครับ เอ jordan ตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับ ราคาเหมือนตัวเย่าที่ผมรีวิวไปเลยนะครับ ก็ประมาณราคา สี่พันหกร้อย บาทนะครับ นี่ครับ Air Jordan โอ้สวยมาก collab กับบาสเกตบอลนะครับ ซื้อเสื้อบอลเหมือนได้เสื้อบาสเลยนะครับผม <laughs> สวยใช้ได้เลยนะครับ สปอนเซอร์กาตาร์แอร์เวย์ เหมือนเดิม เออตรงนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเนาะ เป็นลวดลายของเขา แต่ก็สวยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ คอ ก็ประมาณนี้ นี่ครับลวดลาย เดี๋ยวผมให้ดูลายใกล้ๆ สวยเลย nike ปีนี้เขาจัดเต็มจริงๆ สำหรับ เกรด player เนาะ นี่ก็ ราคาป้าย นี่ครับ สี่พันหกร้อย บาทนะครับ ซื้อมาใส่เอง ด้านข้างตรงแขนก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เรียบๆหรูๆตามสไตล์ปารีสนั่นแหละครับ เมืองน้ำหอม แฟชั่นเขาสุดยอดอยู่แล้วครับ เมืองปารีส ด้านข้างก็ ข้างนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ว่างเปล่าไม่มีอะไรเลย ก็ประมาณนี้ครับ เรียบๆหรูๆตามสไตล์ปารีสนั่นแหละครับ ด้านหลังก็ไม่มีชื่อใครนะครับผม เพราะว่าชื่อยังไม่เข้านะครับ ผมก็เลยยังไม่ทำชื่อใครก็หลังโล่ง นี่ก็เทคโนโลยีเขาครับ ได้ฟิต เอ ดี วี นะครับ มันเป็นเกรด player นะ นี่มีมีกระดุมสำรองด้วยครับ เพิ่งเห็นครับ ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน ผมก็เพิ่งได้มาแล้วก็รีวิวให้ดูกันเลยแบบสดๆนะครับ โอ้ผ้าบางมากทะลุเลย บางจริงๆนะครับ สวยตามสไตล์ เจ็ด Nike Jordan นะครับผม นี่ ผ้า ผ้าประมาณนี้ โอ้ สวยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผม เอ่อไปใส่ให้ดูนะครับสำหรับตัว Away ตัวนี้ ครับ ใส่แล้วก็ สวยประมาณนี้นะครับ โอ้สำหรับผมผม ชอบชอบเลยนะครับ ตัว Away ตัวนี้ โอ้โอเค ครับคอเสื้อตัวนี้เป็นไซส์ M นะครับผม ประมาณนี้เนาะ สวยใช้ได้ครับ ผมถูกใจเลย ถ้าพูดถึงความสวยเเต็มเต็มสิบนะครับ ผมให้ แปดจุดห้า เลยสำหรับ Away ตัวนี้ ให้เยอะกว่าตัว Home นิดนึงนะครับผม เพราะ มี jordan ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เวลาใส่ก็มันผมรู้สึกว่ามันแอบติดตรงคอนิดนึงนะครับ ก็ต้องถอดกระดุมใส่หน่อย ครับ ก็ สำหรับราคาเสื้อ ปารีส Away ตัวนี้นะครับ ตัวเยือนตัวนี้ก็เป็นเกรด player สี่พันหกร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นเกรดแฟนบอลธรรมดานะครับ ก็จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทเหมือนกันกับตัว Home นะครับผม เหมือนกันเป๊ะๆเลย ตัวนี้นี่ถ้าสกรีนชื่อมาเดี๋ยวผมจะไปสกรีนอยู่นะครับ ชื่อมา มันสวยอยู่นะครับ มันเป็นเพราะมันเป็นสีดำนะครับ ฟอนต์ฟอนต์ ฟอนต์สโมสรเขาฟอนต์ชื่อนักเตะเขาแต่ตอนนี้ยังไม่มาก็หลังลงไปก่อน <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว เสื้อบอลปารีสแซงต์แฌร์แม็งตัว away จำปีนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ